หล่อมากดวกวิ คุณซานิหรือเปล่าคุณซานิทำอะไรเราเปิดกล้องไลฟ์กับน้องหน่อยไม่ได้ไงอะ ไหนสิอะ ไหนสิ ไหนสิพี่ซานิยังไงอะ search ยังไงอะเนี่ยอะดิ ดีล่ะ เชิญไปแล้วอะ
นี่ เสียง
มาเลย
เป็นไร
น้องหล่อไหม
มึงเป็นอะไร ฮะ
แจ็คสันไง
หล่อหล่อดูดี
หล่อไหม
ดูดีดูดี
โย
แจ็คสันหวังเหรอ
แจ็คสันหวังไปเลยเป็นไง
เฮ้ยทำไมหน้ากูไม่ได้ทำไมหน้ามึงเนียนจังวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เป็นไง
เอ้ยโอเคแอปอะไรเนี่ย เออกูดีละ
ไม่แอป ไลฟ์สดไง นี่ใช่แอป
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ในใจเธอไงจ๊ะ
อยู่ในใจอยู่ในใจฉันทำไม ตอแหลมาก
ตอแหลมาก
ถ่ายรายการไงมาถ่ายรายการ
ถ่ายละคร
อ๋อถ่ายละครเรื่องอะไร
เล่นกะหรี่
คังคูใบเหรอคังคูบอลเหรอ
คังคูบอลเล่นเป็นคังคูบอล
ว่างเหรอ
อยู่ไหนเนี่ย
ข้าว
อยู่ไหน
อยู่อยุธยา
โอ้ยไปงานผมนี้ดีผมนี้ดี
มาอยุธยาพอดีว่าเป็นพรีเซนเตอร์เนสกาแฟอยู่
ไม่ต้องเปลี่ยน ทำไมต้องหญิงด้วยอ่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์เนสกาแฟเห็นไหมสีทองอ่ะพี่เห็นไหมเห็นรูปผมไหมที่ติดทั่ว
ไหน
ประเทศไทยอ่ะ พี่ไปหา search ดูว่าพรีเซนเตอร์เนสกาแฟ คนล่าสุดเป็นแบบเนสกาแฟโกลอ่ะ
นั่นมันจะสันหวัง หรือเปล่า อย่าเอาตัวไปเกิดกลัวเขาขอร้อง
โอ้โห นี่คือไม่มีหวังเลยเหรอ
ไม่มีว่าหมดหวัง
หมดหวังเลยเหรอสิ้นหวังเหรอ
หมดหวัง
นี่ไลฟ์สดหรือวิดีโอคอลคุย
หมดหวังไลฟ์ ถ่ายทอดสด
อ๋อมึงทำเหมือนวิดีโอคอลคุยกันเลยอ่ะ
ถ่ายทอดสดแล้วแบบตอนนี้ดูดีไงก็เลยแบบ จัดเต็ม
มันหน้าเหรอ อันนี้มันหน้า
มันนา
ลดความอ้วนด้วย
ตอแหล
ลดความอ้วนเนี่ยผอมแล้วเหลือ
เออ เอ้ยนี่เอวเล็กเลยตรงเนี้ยเอวอ่ะไม่มีเลย
บอก อันนี้คอจ้าคอ
ความอ้วนผมเลย
อ๋อ
จ้า
อ๋อโอเคจ้ะ
เป็นคอจ้า
คิดถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เฮ้ยพรุ่งนี้ปะวะใช่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ถ่ายเอาเช็ค
พรุ่งนี้เจอกัน
แล้วพี่คิดดูแฟชั่น sound check กับสีผมของผมตอนนี้วู้
เท่าเดิม
สุดๆ
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปไม่ได้มีอะไรดีขึ้น
อ่ะ
<laughs> จริงไหม
เดี๋ยวรอดู
จริงไหมอย่างที่กูพูด
พี่ก็พูดถูก อันนี้ก็พูดถูก
<laughs> เจอพรุ่งนี้เจอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
รอเจอพรุ่งนี้จ้ะบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายกินข้าวอุ้ยอะไรติดฟันอ่ะ
บ๊ายบาย
แค่นี้นะบ๊ายบาย
แค่นี้นะบ๊ายบาย